เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมโดยตรงเลยครับ เมื่อตอนสมัยเรียนปวชปีสาม คือในช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนผมที่มีชื่อว่าเบียร์มันโดนของ พวกเราก็เลยให้พระธุดงค์ท่านแก้ให้ เมื่อแก้เสร็จแล้วท่านก็ถามผมว่าอยากสักไหม ผมก็เลยถามไปว่าสักอะไรครับ ท่านบอกว่าดวงผมตายโหงนะ เจ้ากรรมนายเวรอาฆาตมาก หมายจะเอาชีวิตเลยแหละ แล้วที่อยากให้สักเนี่ย เพราะจะได้มีอะไรไว้เตือนสติด้วย ผมก็ถามว่าสักรูปอะไรครับ ท่านก็บอกว่าวานอนไฟ เป็นรอยสักน้ำมันที่กลางหลัง แล้วหลังจากสักเสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็จะเป่าให้มันหายเข้าไปในตัวผมเลย ข้อห้ามก็คือห้ามด่าพ่อแม่ตัวเอง หรือแม้แต่ศัตรูก็ห้ามด่า มิฉะนั้นอาคมจะคลายทันที ซึ่งผมก็ตอบตกลงให้ท่านสัก หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไป ผมก็กลับมาเรียนหนังสือทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนเหมือนเดิม แต่แปลกที่เวลาจะเกิดเหตุร้ายอะไรกับตัวผมเนี่ย ผมมักจะได้ยินเสียงลิงเรียกก้องในหู และตัวผมจะแดงขึ้นมาทันที แต่ถ้ามันหนักมากๆเนี่ย เลือดกำเดาก็จะไหลออกมาเลยครับ ผมก็ทำงานอยู่ร้านอาหารจนได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง มันมีชื่อว่าลอง ลองเนี่ยเรียนไฟฟ้า ทำงานกับผมจนสนิทกัน แล้วลองมันก็มีแฟนเรียนอยู่โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งชื่อว่าบุ๋ม วันหนึ่งบุ๋มก็ชวนลองไปเที่ยวเล่นบ้านที่อำเภอพนมสารคาม แน่นอนครับมันมาชวนผมไปด้วย แล้วมันก็บอกว่าเพื่อนบุ๋มมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้น ให้ไปเป็นเพื่อนมันหน่อย ยังไม่ทันตอบตกลงเลยครับ เสียงลิงมันก็ร้องเข้ามาในหูผม ผมก็คิดในใจว่าคงไม่ดีแล้วมั้ง แต่ลองมันก็บอกว่าไปหน่อยเถอะ กูไปชวนทุกคนแล้วไม่มีใครไปเลย มันบอกว่าไกล ผมก็เลยพยักหน้าไปก็ไปวะ แล้วมันก็บอกว่าอีกสองวันนะไปเลย พอถึงวันไป ผมเลิกเรียนเสร็จบ่ายสามโมงครึ่งผมก็มาหาลองที่หน้าเทคนิค แล้วมันก็ไปยืมรถปิกอัพเพื่อนมารับผม ลองเป็นคนขับ ส่วนบุ๋มเนี่ยนั่งบอกทาง พอขับมาเรื่อยๆผมก็ดันหลับครับ ตื่นมาอีกทีก็เกือบหกโมงเย็นแล้ว ตื่นมาผมก็เห็นเป็นป่าต้นกกสูง ผมก็คิดในใจว่าทำไมทางเข้ามันน่ากลัวจังวะ แต่พอเลยไปอีกหน่อยก็ใจชื้นขึ้น มีร้านขายกาแฟของชำเปิดอยู่ มีอาแปะคนหนึ่งชงกาแฟมาเสิร์ฟลูกค้า ถัดมาอีกไม่นานก็มีบ้านไม้สองชั้น แต่แปลกที่มีเพิงสังกะสีหน้าบ้าน ที่น่าสงสัยก็คือมีเชือกผูกไว้กับคือหย่อนลงมาเล็กน้อยด้วย เมื่อเห็นดังนั้นผมก็หันไปถามบุ๋มว่าบ้านใคร บุ๋มไม่ตอบ แต่หันมองหน้าผมประมาณว่าอย่ารู้เลย สักพักก็มีน้ำอะไรหยดใส่หลังมือผม เมื่อผมมองดูดีๆเนี่ย มันก็คือเลือดกำเดาไหลของผมนั่นเอง ผมก็เลยรู้แล้วว่าต้องไม่ใช่เรื่องปกติแล้วอย่างแน่นอน พอไปถึงบ้านบุ๋มแล้วเนี่ย ปรากฏว่าของที่จะเอามาจัดงานมันไม่พอ แล้วคนที่บ้านบุ๋มก็ยุ่งกันอยู่ด้วย ลองก็เลยอาสาบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปซื้อให้ แต่พ่อแม่บุ๋มก็บอกว่าฟ้ามืดแล้วลูก อย่าออกไปเลย พรุ่งนี้เช้าค่อยไปก็ได้ แต่ไอ้เจ้าลองเนี่ย มันจับมือผมแล้วมันก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ไปกันสองคน ตอนนั้นเวลาราวๆประมาณสองทุ่ม ขับรถออกมาทางก็มืดมากๆ พอมาได้ครึ่งทางเนี่ย ก็คิดได้ว่าถ้าร้านแกปิดจะทำยังไง ลองมันก็บอกว่าขับรถเข้าไปในเมืองก็ได้ พวกเราก็ขับรถมาเรื่อยๆจนมาถึงบ้านหลังนั้น พอมาถึงบ้านหลังนั้นเนี่ย เสียงลิงมันก็ร้องเข้ามาในหูของผม เมื่อผมหันไปดูผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดมโนราล้ำอยู่ในเพิงหน้าบ้าน หน้าเธอขาวตาเธอเศร้ามาก ผมก็คิดในใจว่ามาลำอะไรตอนนี้ ทันทีที่ความคิดหยุดลงเธอก็หยุดรำแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านทันที ผมก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจจนมาถึงร้านขายของชำ โชคดีมากครับที่อาแปะแกยังไม่ทันปิด ผมก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ย ถามแกเลยว่าบ้านหลังนั้นมันเป็นของใคร พอถามเสร็จแกก็รีบไล่พวกผมเลยครับ แกบอกว่าจะปิดร้านแล้ว ลองมันก็บอกว่าอะไรวะ ถามแค่นี้เอง ตอนขับรถกลับมาเนี่ย ในใจก็คิดว่ารถอย่ามาเสียหน้าบ้านหลังนี้อีกนะ ปรากฏว่ารถไม่เสียครับ แต่เจ้ารองเนี่ยมันท้องเสียแทน มันผายลมตั้งแต่อยู่ในรถแล้ว พอใกล้จะถึงบ้านหลังนั้นมันก็ทนไม่ไหวแล้วครับ มันก็เลยจอดรถแล้ววิ่งเข้าป่าต้นกกทันที ผมเลยออกมายืนหน้ารถสูดอากาศบริสุทธิ์บ้าง สายตาผมก็มองไปข้างหน้า ผมก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอรวบผมตึง หน้าตาคมเข้ม ผิวสีน้ำตาลผึ้ง ดูดูแล้วน่าจะเป็นคนใต้มาสาวแขกนี่แหละครับ เธอกวักมือเรียกผม เหมือนต้องมนต์ผมก็เลยเดินเข้าไปหาเธอ แล้วผมก็ได้ยินเธอพูดว่า พี่ชื่อโนรีนะจ๊ะ อยู่บ้านหลังนี้ พอดีพี่จะซ้อมรำมโนราบนชิงช้า มาช่วยพี่ผูกเชือกหน่อยสิ ผมก็เดินตามเข้าไปในเพิง แล้วผมก็มองเห็นเชือกที่ผูกกับขื่อลงมาสองข้าง มีชิงช้าแผ่นไม้ใหญ่อยู่ตรงกลาง ผมก็ถามว่าจะขึ้นไปรำได้ยังไง มันจะไม่หักหรอครับ พี่โนรีก็บอกว่ารอก่อนนะ พี่ไปเปลี่ยนชุดก่อน สักครู่แกก็ออกมาพร้อมชุดมโนราเต็มชุด เดินรำออกมาหน้าขาวปากแดงเลยครับ แกก็บอกให้ผมจับแผ่นไม้ชิงช้าให้หน่อย จะขึ้นไปรำให้ดู ผมก็เอามือไปจับไว้ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่มันสาดเข้ามาเนี่ย ผมก็เห็นแขนผมเป็นสีแดงแล้ว พี่โนรีแกก็ก้าวขึ้นมาบนชิงช้า ขยับท่าไปมาแล้วก็หันหลังให้ผม แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย เสียงลิงมันก็ร้องดังเข้ามาในหูผมเลยครับ ผมก็เลยปล่อยมือจากแผ่นไม้นั้น แผ่นไม้มันก็ร่วงหล่นลงพื้น แต่พี่โนรีแกก็ยังคงยืนอยู่ เธอค่อยๆเอนหลังมา แล้วผมก็มองเห็นเชือกอีกเส้นที่ผูกคอแกอยู่ ตาแกถลนเลือดออกจมูก แล้วแกก็พูดมาคำหนึ่งว่า พี่รำมโนราสวยไหมจ๊ะ ผมก็ล้มลงกับพื้นเลยครับ แล้วผมก็ค่อยๆถอยออกมา เสียงแกก็หัวเราะอยู่ในลำคอ สักพักผมก็นึกถึงคาถาที่หลวงพ่อเคยให้เอาไว้ หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าถ้ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นให้ท่อง พอผมนึกได้ผมก็รีบท่องทันทีเลยครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องออกมาจากพี่โนรี ส่วนตัวผมก็ไม่รู้ว่าวานอนไฟเนี่ย พาผมวิ่งไปถึงบ้านบุ๋มตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีก็ถึงบ้านบุ๋มนั่งแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านแล้วครับ ไม่ถึงยี่สิบนาทีเจ้ารองมันก็ขับรถมาจอด แล้วมันก็บ่นใส่ผมใหญ่เลยว่ามาได้ยังไง ทำไมไม่รอ ตามหาตั้งนาน พอไปบ้านหลังนั้นก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ก็ไม่กล้าถาม ก็เลยขับรถกลับมาเจอผมนี่แหละ แล้วพอดีพ่อแม่บุ๋มมาได้ยิน เขาก็เลยถามว่ามาจากไหนกัน ผมก็บอกว่ามาจากร้านของชำครับป้า ลุงแกก็บอกว่ามันไกลมากนะเกือบห้ากิโลเลยจากที่นั่นมา เลยคิดในใจว่าผมไม่รู้ มันพาผมมาครับ แล้วผมก็ถามแกว่ารู้จักบ้านพี่คนที่ชื่อโนรีไหมครับ ลุงกับป้าก็มองหน้ากันแล้วถามผมว่าเจอโนรีด้วยหรอ ผมก็พยักหน้าให้ ลุงแกก็มานั่งข้างผมแล้วบอกว่า เอ็งฟังลุงดีๆนะ บ้านนั้นมันเป็นบ้านร้างมาสองสามปีแล้ว ครอบครัวนี้เนี่ยย้ายมาจากพัทลุง มีอาชีพรำมโนราตามงานต่างๆ แกมีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าโนรีนั่นแหละ วันหนึ่งก็มีโจรมาขึ้นบ้าน แต่เจอแค่พ่อกับแม่ เพราะว่าโนรีออกไปซื้อของในเมือง แกสองคนก็คงจะสู้กับโจรนั่นแหละ เพราะถูกฆ่าตายคาบ้านทั้งสองคนเลย พอโนรีกลับมาเจอศพพ่อแม่ก็เสียใจมาก จึงใส่ชุดมโนรามาผูกคอตายตรงเพิงนั่นไง ช่วงแรกๆเนี่ย คนก็เห็นกันบ่อยนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วนี่นา แสดงว่ายังอยู่ไม่ไปไหนเลย ผมได้ฟังผมก็ได้แต่สงสารพี่เขา หลังจากกลับมาผมก็เลยทำสังฆทานให้กับพี่เขาครับ แล้วในคืนนั้นเองพี่แกก็มาเข้าฝันผม แกก็ได้รำมโนราอย่างสวยงามให้ผมชมเพื่อเป็นการขอบคุณ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ